พบกับ บ่าวอ้วนชาแนล จวดตัว เชฟประสิทธิ์มือใหม่ครับ ใหม่ทั้งสอง มื้อนี้จะไม่ให้นังกิน
โอ้
กะชากปลาดุกครับแนมครับนี่ครับ ปลาดุกหม้อกะชากน้ำไตตอนแม่นบ่เฮ็ดเป็นบ่ครับมีเครื่องปรุงมีหยังไง
แม่น โอ้หลายอย่างครับ
ใบมะกรูดข่าตะไคร้สูตรเด็ดสูตรสำเร็จใช่ไหม
นี่ตำมาแล้วเรียบร้อย
ยั่วๆบ่เสียเวลาครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดยวงลงไปยวงลงไปครับพี่น้องเอา มา เดี๋ยว เอาดับคาวกันจังหน่อยดับคาวพี่น้องกระสายสิน
โอ้ ย
จุดตัว
จะเป็นตักใส่ได้ครับเนี่ย
ไปลงละทุกคนทุกคนทุกคนทักกันทักกัน ให้เขามึงเลยเขามึงเลยใกล้ใกล้ใกล้ เอาให้ถึงเครื่องนะภาษามัน ภาษามันสีขาว ให้เข้ากันนะครับ เชฟอ้วนพร้อมมือเชฟอ้วนพร้อม อยู่ในค่ายหลายครับ ค่ายทหารครับบางอย่างเราไปเลี้ยงง่วงไม่ได้ไปเห็นเลย เลี้ยงง่วงให้นาย
ไม่คาวเลยไม่คาวเลยตอนนี้ได้เป็น
ให้เข้ากันด้วยครับเด้อ ผงนัวใส่ยังผงนัว ผงนัวใส่ยัง
มาใส่มา
อยู่ใส่อะไร โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ใส่ลายบ่
มาต้อง
ฮะ
อ๋อตามสูตร
ตามสูตรเลยซ่อนอยู่ใส่ซ่อนตวงบ่ ห้วยเลยบ่แบบ ฮะ
โอ้
พอปะ
โอ้ปล่อย
ใส่น้อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหลายก็หัวปูก
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ยัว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 คนในเขาเมืองน้ำคนในที่น้องเมือง เดี๋ยวหารสดีก่อนโอ้รสดีกับว่ามาเว้ย
ต้องใส่ล้อ แซ่บดี
แซ่บแท้มา
ใส่ที่ไหนเลย
ผมเองนะผมเองเครื่อง เอาไอ้นี่ใบมะกรูดฉีกไว้นะฉีกใบมะกรูดต้องใส่เราถุงมือเลยเอาถุงมือเอาครับบ่ถนัดวะ
นั่นเขามาซุกกับโคก
บ่สุกกับโคกดอกโสโครกน้ำหอมอ่ะ <laughs> เออฉีกมันน้ำหอม เดี๋ยวหอม เริ่มเข้าเนื้อแล้วพี่น้องเริ่มเข้าเนื้อแล้ว มักไว้สัก30 นาที ฉีกฉีกนะฉีกนะฉีกน้อยๆไม่ใช่เออฉีก โอ้หอมเหลืองเลยเหลืองเลยเหลืองขมิ้นเหลืองขมิ้น ใส่กับใส่น้ำบ่นี่ เขาใส่บ่
แล้วแต่
เอาเขาคือบ่ใส่เขาคือบ่โขกใส่น้ำ
กันโควิดได้
เอาใส่น้ำได้ยัง
มานี่ตัดเลย
เออตั้มมาใส่จังหน่อย โอ้ยเดี๋ยวกันโควิดนะมันมา หอมกระเทียมโอ้ยแต่เนียนบ่หอมเนาะพ่อครัวเนาะ
อะไร
ขาดคืนขาดคืน
เราตอนนี้แล้วก็ไปใส่ที่หลัง
เทียนเหรอ เอาโรดีไม่ใส่โรดีไหม โรดีเอาอยู่ใส่ลูกพี่ สูตรเด็ดสูตรเด็ด
รถดีก็รถไฟแดงเหรอ
เนียนอยู่ ใส่เกลือจังหน่อยเนาะ
เออเดี๋ยวผมใส่แล้ว ตามใส่แล้ว
โอเค
มันจะเค็มนะจ๊ะ
ใส่หัวมันด้วยไง
ใส่รสดีหมดอ่ะ
ว้าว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 
ไม่เป็นไร
<laughs>